ฮะ
ครับกับที่จังหวัดสุพรรณบุรีนี่เองนะครับ
ครับ
ช่วงเจ็ดโมงครึ่งนะครับ วันนี้สารวัตรสืบสวนสอบสวนโรงพักดอนเจดีพันตำรวจโทโรจนรุตนะครับ ได้สืบทราบว่าที่บ้านเลขที่ สี่สามสี่ หมู่ สาม ตำบลตำบลดอนเจดีนะฮะซึ่งเจ้าของบ้านนะครับถูกจับกุมยาบ้ามาแล้ว สอง ครั้ง และถูกจำคุกอยู่ในเรือนจำนะครับ ปรากฏว่ามีญาติเนี่ยเข้าไปอาศัยและลักลอบค้ายาบ้าให้กับวัยรุ่น
ครับ ครับ
นะครับ ไปตรวจสอบและก็จับกุมนายสุวินพลายละหารอายุ สี่สิบสอง ปี กับนางสาวปราณีก้อนแพงอายุ สามสิบสอง ปีนะครับ พร้อมกับของกลางยาบ้า สาม เม็ด สอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับสารภาพบอกว่าเจ้าของบ้านติดคุก
ครับ
ตัวเองเนี่ยเป็นญาติก็เลยเข้าย้ายเข้ามาอาศัยที่บ้านหลังนี้ ก็ให้นางสาวปราณีไปรับยาบ้าจาก คนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ให้นายเนี่ยนายสุวินเนี่ยเป็นคนไปจำหน่ายนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีงานทำ
ครับ
ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็อาศัยบ้านญาตินี่แหละ
ครับทำการค้ายาบ้า
เออ
อืมนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับทั้งสองคนนี้ก็เคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้วเออนี่ไม่เลิกนะ
ครับ ไม่เลิกไม่เลิก
ไม่เลิก เออนี่ยา
ไอ้พวกคดียาเสพติดนะคุณสุชาตินะ
ฮะ ครับ
เวลาเสพไปแล้วเนี่ยนะฮะทั้งเสพทั้งขายเนี่ย
ครับ อืม
เวลาได้ลองเข้าไปพัวพันแล้วมันติดอกติดใจ
ครับ อื
นะครับโดยเฉพาะ
ม
พวกที่เสพนะ
ครับ
อันนี้ใครที่บอกว่าเลิกได้เลิกได้นะ
อืม
ผมเนี่ยเห็นมาเยอะเยอะนักต่อนักแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลิกไม่ได้
โอ้ถ้าเลิกได้ขนาดนั้น
นะฮะ
คุณจิรเดชที่เข้าไปบำบัดนะฮะบำบัดเรื่องของยาเสพติดตามสถิตินะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
ปีนี้ห้าแสนคน
โหเยอะนะ
เยอะสิห้าแสนคน
ห้าแสนคนตัวเลขนะครับที่กลมๆนะ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าพอหลังจากผ่านพ้นไปหนึ่งปีเนี่ย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเข้าไปในสู่ขบวนการนี้อีก
ครับ เออ แต่ว่าวงจรลักษณะของยาเสพติดนะฮะใครที่เป็นเอเย่นพอจะออกจากเครือข่ายออกจากวงจรอุบาทนี้นะ
นะ ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้ถ้าเป็นมาเลเซียนะถ้าเกิดว่าใครขายนะเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
กับยาเสพติดจำนวนมากๆนะ
ครับอืม ครับ
ทางเดียว
ครับประหารชีวิต
ประหารชีวิตแขวนคอมาเลเซียแขวนคอ
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยคือขบวนการยุติธรรมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจว่าจะมีการปรับปรุงหรือว่าปรับขบวนการให้สั้นลงหรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่าเวลาในเวลาจับกลุ่ม พอจับกลุ่มผู้ต้องหาเสร็จปุ๊บพนักงานสอบสวน สอบปากคำ
ครับ ครับ
สอบปากคำสอบพยานเสร็จเรียบร้อยส่งฟ้องอัยการอัยการต้องมาสอบปากคำดูสำนวนของพนักงานสอบสวนพร้อมหรือไม่ถ้าไม่พร้อมสั่งสอบเพิ่มเพิ่มใหม่
ครับ ครับ อืม
พอสอบเสร็จเรียบร้อย ฟ้อง ศาล
ครับ
ถ้าเรายอมรับสารภาพขั้นตอนก็รวดเร็วหน่อยศาลก็พิพากษาหรือว่ามีคำสั่งลงโทษไปเลย แต่ถ้าหากว่าผู้ต้องหาต่อสู้
อืม ครับ
ขั้นตอนก็ยาวเพราะมีการสืบพยานโจทก์พยานจำเลยอีกเยอะมากนะครับ
เยอะอืมนะฮะกว่าจะจบนะ
เออกว่าจะจบนะครับ
นะฮะโอ้เหนื่อยครับ
ก็เหนื่อยพอสมควรนะครับ
ครับ
อ่ะมาเรื่องของ ค้าค้ามนุษย์กันบ้างไหม
อ่าดีครับ
เพราะว่ารายการสายตรวจระวังภัยรวมไปถึงรายการโรงพักระวังภัยนะครับเกาะติดกันมาตลอดเรื่องของการค้ามนุษย์เจ็ดพื้นที่สีแดงผมย้ำประจำ
ครับ
นะเจ็ดพื้นที่สีแดงล่าสุดนะครับคุณวัชราตาคำผู้สื่อข่าว Komchadluek tv ไปตรวจสอบนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ครับ
เมื่อวันอังคารนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับนำเสนอไปแล้วเรื่องของการค้าแรงงานนะครับวันนี้คุณวัชราจะพาไปดูแพปลานะครับเขาบอกว่ามีแรงงานต่างด้าวเยอะมาก
ครับ
นะครับติดตามรายงานกับคุณวัชราตาคำครับ
เรือลำนี้ถูกแรงงานประมงชาวกัมพูชานำออกจากสะพานปลาบริเวณสถานประกอบการแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยการออกหาปลาแต่ละครั้งจะมีแรงงานประมง สิบถึงยี่สิบ คนต่อเรือหนึ่งลำและใช้เวลาออกหาปลาประมาณ สามถึงสี่ วันหรือมากกว่านั้นโดยอุปกรณ์ที่เตรียมพร้อมไว้อย่างครบครันเมื่อได้ปลามากพอก็จะล่องเรือกลับมายังสะพานปลาเช่นเดิมเพื่อคัดแยกปลาออกจำหน่าย
นี่คือออกไปหาปลาละ
เอาลงเกลือเต็ม
อ๋อ ออกไปแต่ละครั้งนี่คือไปกี่วันกันนะครับ
ปลาได้ก็ได้สองวันสามวันเขามาที
อืม
วันนานหาวันหกวันก็เขามาทีอ่าปลาไม่ก็ยาก
มามาอยู่ที่นี่นานหรือยังเนี่ย
มาที่มีมาปีนี้มาสองเดือนนะคือเดือนนี้
มาอยู่มาสองเดือนละ ความเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างสะดวกสบายบ้างไหมครับ
ก็ธรรมดาเลย
อืม
เราเราเป็นคนชนก็ถามชินไปแล้วงานไม่หนักไม่
แรงงานกัมพูชาที่นี่จะมาตามจังหวัดต่างๆของประเทศกัมพูชาเพื่อมาทำงานที่เมืองไทยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะยึดอาชีพประมงเป็นหลักโดยเฉพาะแรงงานประมงชายเพราะได้รับค่าตอบแทนที่คุ้มค่าสมกับหยาดเหงื่อแรงงานที่เสียไปบางคนมีรายได้ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนแรงงานเหล่านี้จะใช้วิธีการบอกต่อๆกันไปในกลุ่มเพื่อนฝูงครอบครัวถึงสภาพการทำงานความเป็นอยู่ที่สบายจนทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีแรงงานต่างด้าวทะลักเข้ามาทำงานประมงเป็นจำนวนมาก
ก็เขาให้เงินเดือนเราแบบว่าเราจับได้ปลาเยอะเขาให้เยอะเงี้ย
อ่า
เราไม่ได้กินเงินเดือนเรากินเปอร์เซ็นต์นี้
ถามจริงได้มากสุดเท่าไหร่
ฮะ
มากสุดได้เท่าไหร่
ก็มากสุดสองหมื่นมากสุดสองหมื่นเนี่ยยัง
ต่อคนนี่นะ
ครับก็น้อยก็เจ็ดแปดพันห้าพันเราแต่เราจับได้
โดนด่งโดนด่าอะไรบ้างไหมนายจ้างด่าบ้างปะ
อ้าว ก็เราเป็นลูกน้องเขาเราทำผิดเขาก็ว่านิดว่าน้อยเงี้ย
การเข้ามาทำงานของแรงงานประมงชาวกัมพูชาและส่วนหนึ่งเป็นชาวพม่าจะเดินทางเข้ามาตามจุดผ่านแดนของไทยเช่นแรงงานประมงชาวกัมพูชารายนี้ที่ใช้จุดผ่านแดนบริเวณชายแดนหาดเล็กจังหวัดตราดเป็นช่องทางเข้าออกมาทำงานแต่การเข้ามาทำงานที่ไทยเป็นเรื่องยากเพราะต้องใช้เอกสารแสดงตัวตนหลายอย่างการทำพาสปอร์ตที่มีค่าใช้จ่ายสูงถึงหลักหมื่นทำให้แรงงานต่างด้าวแอบลักลอบมาทำงานอย่างผิดกฎหมายซึ่งคนกลุ่มนี้มักจะมีความเสี่ยงต่อการค้าแรงงานของนายหน้าที่ติดต่อคนมาทำงานประมง
มาจากที่เมืองผมของผมมานะที่บ้านผมมา นั่งรถมาถึงชายแดนก็ลงที่ชายแดนชายแดนเขาเข้าไม่เอาเขาเขาออกได้อะ ที่รถรถอะไม่เขาเขาออกไม่ได้ ก็ก็ลงจากรถมาเดินผ่านหักเหล็กชายแดนเขาประตูชายแดน เขาก็ขึ้นรถขึ้นรถแล้วก็ มาถึงที่ตราดที่ผมเช่าบ้านที่ตราด
สำหรับผู้ประกอบการแล้วปัญหาที่พบเจอนั่นก็คือกลุ่มแรงงานต่างด้าวมักเปลี่ยนงานอยู่สม่ำเสมอโดยไม่บอกกล่าวบางคนหนีไปทำงานเกษตรกรรมตัดยางพาราตลอดถึงโรงงานอุตสาหกรรมจึงทำให้ผู้ประกอบการขาดแคลนแรงงานและจำเป็นต้องหาแรงงานประมงใหม่มาแทน
พอเวลาขึ้นมาใช่ไหมพอขายพอขายปลาขายอะไรติดเนี่ยบางทีมันก็เบิกเงินเกินเกินเท่าเกตไปใช่ไหมบางทีมันก็เออเรือลำอื่นมาเรือลำอื่นมาติดต่อติดต่อว่าเออไปอยู่กับเขาไหมเดี๋ยวเขาให้เงินเดือนเท่ารถเท่านี้เขาก็ไปเลยแต่ลำนี้เขาก็เป็นไปเลยที่เขาเบิกตังค์ไปอ่ะ
ถึงแรงงานเหล่านี้จะเข้ามาทำงานถูกต้องตามกฎหมายหรือมีการเปลี่ยนงานเปลี่ยนนายจ้างจึงถือว่าเป็นสิทธิ์ของพวกเขาขณะที่กลุ่มผู้ประกอบการก็ไม่สามารถทำอะไรได้แม้จะได้รับผลกระทบจากการจ้างงานสถาพรกลิ่นเสียงดีถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ครับมาอยู่บ้านเราฮะท่านผู้ชมจนสามารถที่ว่าพูดชัดไทยนี่ต้องบอกว่าชัดเจนอาจจะมากกว่าผมนะบางคนนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
พูดไทยชัดมากอืม
ชัดมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนนะ
ครับ
สิบะ สิบะ
สิบบาทละสิบบาทผมเคยไปล้อเลียนผมกลัวกลัวเหมือนกันเคยไปทำข่าวที่สมุทรสาครสมุทรสงครามแรงงานนะเขมรกับกับลาวแล้วก็พม่าเนี่ยเยอะมาก
พูดไม่ชัด นะครับครับ ครับ ครับ
บางทีเวลาเขาขายปลาทะเลตรงตลาดตลาดทะเลไทยนะครับตรงสมุทรสาครเส้นพระรามสองฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ
อ่าสิบบาทสิบบาทอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้บางคนนะพอไปปุ๊บพูดชัดมาก
อืม ชัด
ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคนไทยเลยเพราะว่าคนที่เวลาถ้าพูดพูดภาษาเขมรนะ
ครับ ครับ
ลิ้นเขาจะเร็วมาก
อ๋อ
เคยได้ยินไหมฮะเคยในสมัยที่เป็นเป็นเป็นนักเรียน
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยอยู่แถวแถวสุรินทร์บ้างศรีสะเกษบ้างเขาก็สอนให้ดูเขาสอนเขาสอนให้พูดนะฮะเราสังเกตว่าลิ้นเนี่ยจะอ่อนมาก
ครับ ครับ
เมียนแฟนเฮโรย
โอ้โฮ
เฮ้ยเมียนแฟนเฮโรย
แปลว่า
อ่ามีแฟนหรือยัง
โอ้โฮ
เออ
อื้อฮือ
ไม่น่าเชื่อผมได้คำเดียว
ครับ
ได้คำเดียวเพราะว่าคำนี้เป็นคำที่มันเหมือนจำเลยอะพอเจอสาวเขมรเมียนแฟนเฮโรย
ครับ
แฟนเขาก็ตาขมังเลยตาเขียวปัดเลยผมก็เลยไม่กล้าพูดต่อพอหลังจากนั้นมาปุ๊บก็พอเขาพูดอะไรมาปุ๊บก็
เหรอ โอ้โฮ
เป็นภาษามือไปละ
อ๋อ นะครับ
อืมมีแฟนเฮโรยจำไว้ด้วยนะเพื่อไปภาษาไปแถวแถวกัมพูชานะครับ
โอ้โฮ ครับ
มาอีกสักข่าวหนึ่งนะครับเรื่องของค้าประเวณีนะครับท่านผู้ชมยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ที่ภาคกลางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแม้แต่ภาคใต้นะครับแต่ว่าในกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเป็นแหล่งชุมชนแล้วก็มีคนเนี้ยเข้ามาทำงานในกรุงเทพเยอะนะครับก็เลยเป็นหานี้ลักษณะแบบนี้เยอะมาก
ครับ ครับ เยอะครับ
แต่ว่าข่าวนี้เป็นข่าวสลดทีเดียวนะครับไม่น่าเชื่อนะฮะแม่พาลูกสาววัยสิบห้าเนี่ยไปค้าประเวณี
ใช่ครับ นะครับ
โอ้
โอ
ครับ
ตกใจนะ
ตกใจครับ
ครับวันนี้ครับคุณปวีณาหงสกุลนะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
ครับ
เป็นรัฐมนตรีว่าการหมาดๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็ได้พร้อมด้วยนะครับท่านพันตำรวจเอกสุกิจอรุณเลิกทวินนะครับผู้กำกับสน.บางขุนนนท์นะครับร่วมกันแถลงข่าวนะครับคดีค้าประเวณีและยาเสพติดนะครับโดยได้ผู้ต้องหาสองรายครับคุณสุชาติ
ครับ ครับ
ประกอบไปด้วยครับรายแรกครับนางเบญจวรรณนะครับขอสงวนนามสกุลแล้วกันนะครับ
ครับ
อายุยี่สิบเก้าปีนะครับ คนนี้ถูกแจ้งสองข้อหานะครับคือเป็นธุระจัดหาแล้วก็ล่อหรือชักพาเด็กเนี่ยครับไปทำอนาจารนะครับอีกรายครับก็คือ เป็น ใช้นามสมมุติได้ไหมฮะ
ครับ
เป็นนางสาวเอแล้วกันนะครับอายุเพียงสิบห้าปีครับรายนี้ครับเป็นลูกสาวของเธอเองนะครับ
ครับ อืม
เรียกได้ว่าติดยาบ้าด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งคุณแม่เนี่ยฮะก็คือนางสาวเบญจวรรณเนี่ยฮะ
ครับ
นอกจากตัวเองเนี่ยจะขายตัวแล้วนะคุณสุชาติ
อืมครับ
ยังพาลูกสาวอ่ะวัยสิบห้าปีเองอ่ะ
อืม ครับ
นะครับไปเล่ขายบริการทางเพศด้วย
โอ้เกิดขึ้นได้เนาะอืม
นะครับ อันนี้นะครับพอตำรวจนะครับโดยเฉพาะท่านปวีณานะครับทราบเรื่องนะครับก็ได้ประสานงานไปยังตำรวจนะครับโดยเฉพาะท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับให้ส่งเจ้าที่เนี่ยฮะเข้าไปติดตามจับกลุ่มนะครับได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งนะครับแถวแถวย่านบางขุนนนท์นะครับซึ่งจากการตรวจสอบนะครับก็พบว่าทั้งสองคนนะครับท่านผู้ชมครับติดยาบ้าแบบงอมแงมเลย
อื
นะครับ
มครับ
ซึ่ง สาเหตุที่ต้องนำทั้งลูกนะฮะแล้วก็ตัวเองไปขายบริการเพราะว่าเพื่อที่จะนำเงินฮะกลับมาซื้อยาบ้ามาเสพคุณสุชาติ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่สลดหดหู่ใจมากที่สุดก็คือคุณจิรเดชเพราะลูกสาววัยแค่
ครับ
สิบห้า ปีไปค้าประเวณีนี่นะตั้งครรภ์ ตอนนี้มีลูกขวบเศษเองนะ
อ๋อ เหรอ
โอ้เศร้าจริงๆนะฮะ
ครับ
อันนี้ต้องบอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการพัฒนาสังคม กระทรวงยุติธรรม หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยฮะ
ครับ
ต้องร่วมกันแก้ไขนะสถิติเรื่องลักษณะแบบนี้เยอะทีเดียวไปที่ไหนก็เจอคุณจิรเดช
ครับ
ไปแถวแถวสวนลุม
อืม
ไปสนามหลวง
เจอ
เจอเยอะ
ครับ
นะเจอเยอะนะครับ แต่ว่าสมัครใจหรือไม่หรือว่าถูกบังคับก็ต้องดูดูแลตัวเองกันแล้วกันนะครับเพราะไม่เช่นนั้นจะเกิดลักษณะแบบนี้นะเรื่องของการหลอกค้าประเวณีไม่น่าเชื่อคุณจิรเดช
ครับ ครับ
ผู้ต้องหาผู้ต้องหาสองคนนะครับจำเลยสองคนคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปี
ครับ
อีกคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะครับไปหลอกสาวไทยใหญ่สาวพม่านะฮะ
ครับ
ไปค้าประเวณีทั้งหมดเนี่ยเก้าคนนะท่านผู้ชม
ครับ
ศาลตัดสินแล้ว
อ๋อฮะ
ศาลตัดสินแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเรียกว่าไต่สวนกันมาจนกระทั่งปี
ครับ
ส พันห้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
นะครับวันนี้ศาลอาญาตัดสินแล้วนะครับ
ครับ
จำคุกเจ็ดสิบห้าปี
อุ้ย
บวกเข้าไปบวกเข้าไปนะครับผู้ต้องหาท่านหนึ่งนะครับ ก็ อายุห้าสิบเอ็ดปีอีกคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีนะครับบวกเข้าไปอีกเจ็ดสิบห้าปีก็คงเรียบร้อยในคุกแหละฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ
วันนี้นะฮะที่ห้องพิจารณาคดีนะครับแปดศูนย์สี่ศาลอาญานะครับศาลได้อ่านคำพิพากษาที่พนักงานอัยการเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวกัลยากาวีระอายุห้าสิบเอ็ดปีกับนายชัยสิทธิ์สุขันอายุยี่สิบหกปีนะครับทั้งสองคนเนี่ยเป็นชาวจังหวัดนครปฐม
ครับ
ปรากฏว่าคือคือสืบเนื่องมาจากระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจนถึงสิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ ครับ
ทั้งสองคนเนี่ยไปหลอกสาวพม่า
ครับ
นะเป็นสาวไทยใหญ่นะครับอายุสิบห้าปีเศษเอง
ไทยใหญ่ ครับ ครับ
บอกว่ามาเป็นแม่บ้านที่กรุงเทพมหานครเนี่ยมีรายได้ดี
ครับ อ๋อครับ
อ่า ทั้งเก้าคนเนี่ยหลงหลงเชื่อนะครับพอมาถึงที่ประเทศไทยโดยเฉพาะที่จังหวัดนครปฐม
ครับ
ก็ให้ไปทำงานที่ร้านคาราโอเกะแห่งหนึ่งนี่แหละฮะในจังหวัดนครปฐม
ครับ
หลังจากนั้นบังคับให้ค้าประเวณี
โอ้โฮ
ใครที่ ขัดขืน ทั้งทำร้ายทั้งทุบตีเลยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าปรากฏว่าตำรวจภคมเนี่ยเขาไปล่อซื้อแล้วก็ช่วยเหลือได้ทั้งหมดเก้าคนคุณจิรเดช
ครับ
แต่ล่าสุดนะฮะทางในการไต่สวนในชั้นศาลนะครับจำเลยคือทั้งสองคนเนี่ยคนหนึ่งอายุห้าสิบเอ็ดปีอ้างว่าเป็นแม่ครัวให้การปฏิเสธนะ
ครับ
นะครับอีกคนหนึ่งบอกว่ามีอาชีพขับรถจักรยานยนต์แถวๆนั้น
อ๋อ ครับ
แต่ว่าศาลสืบพยานแล้วนะครับไม่ว่าเป็นพยานหลักฐานทั้งสองฝ่ายนะครับ
ครับ
ก็เลยมีคำพิพากษานะครับ
ทั้งตำรวจแล้วก็ผู้เสียหาย
ครับผู้เสียหายทั้งหมดนะฮะวันนี้ความผิดเยอะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นความผิดตามมาตราสอง
อา ครับ
สอง แปด สาม สาม แปดนะฮะพรบป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีหลายมาตราทีเดียวคุณเจรเดช
ครับ
รวมๆแล้วนะฮะก็ จำคุกทั้งหมดนะครับจำคุกอันเป็นบทหนักนะฮะเจ็ดปีกระทงละเก้าปี
ครับ
เอาเจ็ด เก้า เจ็ด หกสิบสาม
ผม โอ้โฮ
อ่าหกสิบสามปีนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องจำคุกฐานร่วมกันสนองความใคร่ผู้อื่นอีก
ครับ
ผู้หญิงอายุต่ำกว่าสิบแปดปีอีกสองกระทงกระทงละหกปีบวกเข้าไปอีกสิบสอง
ครับ ครับ
รวมแล้วเจ็ดสิบห้าปีนะครับแต่ว่า
โอ้โฮ ครับ
ตามประมวลกฎตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบเอ็ดวรรควงเล็บสามนะครับให้จำคุกจำเลยทั้งสองคนเนี่ยไว้คนละห้าสิบปี
อื้อฮือ
โอ้ห้าสิบปีก็ถือว่าหนักแล้ว
เฮ้อ
ถือว่าหนักแล้ว
แต่ผมว่านะไอ้พวกที่ไปหลอกลวงชาวบ้านเขานะ
นะ ครับ
บาปกรรมนี่ไม่กลัวมั่งหรือไงนะครับ ว่าจะตกไปถึงลูกถึงหลานนะ
อืม ครับอันนี้มันก็
นะ
น่าจะเป็นอุทาหรณ์เพราะว่าคำพิพากษาของ ศาลอาญาอันนี้น่าจะเป็นหลายๆคนที่
ครับ
ลักลอบหรือว่า บังคับให้คนค้าประเวณีคุณจิรเดชอันนี้โทษตันตายเห็นเลยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปปลายปีตุลามาจนถึงสิงหาก็น่าจะเกือบเกือบปีคุณจิรเดช
ครับ
คือลักษณะค้าประเวณีหลอกลวงแบบนี้เยอะ ถ้าในอดีตเขาจะบอกว่าตกเขียว ใช่ไหมฮะตกเขียวก็ไปหลอกมาปุ๊บเอาเงินให้พ่อแม่เอาเด็กมาพอบอกมาทำงานบ้านเราปุ๊บจะใช้หนี้
ครับ ครับ ครับ
เอามามาถึงบ้านเราโอ้รายได้กลับกลายเป็นค้าประเวณี
โอ้ นั่นน่ะสิครับ
แรงยังงานเยอะแล้วอายุเด็กแค่สิบ
คือ
สิบ สิบห้าปีกว่าๆเอง
ครับ บรรดาเหยื่อนะครับ
ครับ
ก็ต้องการที่จะทำงานไง ด้วยความที่ต้องการที่จะนำเงินเนี่ย
อืม ครับ
กลับไปเลี้ยงครอบครัวถูกไหม
เอาถ้าเป็นเราคุณเจรเดชไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านที่ไหนที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเราหรอก
เออ นะครับ คือ บ ว่ามาแบบหน้าซื่อ
ครับ
ๆ เลยอะนะครับไม่รู้เรื่องไง
อืม
ไม่รู้กลอุบายนะครับ
ครับ ก็เจอลักษณะแบบนี้แผนกลฮะมาทำงานคาราโอเกะเอ้าที่ไหนได้ไปให้เรียกว่าสนองความใคร่ของลูกค้า
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็เอาเงินไปบ้างอะไรไปบ้างโอ้ยสนองเยอะทีเดียวนะครับ
ครับ
อ่ะดูข่าวลักษณะแบบนี้เครียดนะฮะท่านผู้ชมพักสักครู่ช่วงหน้าอย่าพลาดนะครับใครที่กำลังคิดจะล้างตู้เย็นช่วงหน้าติดตามข่าวนี้ดีๆนะฮะอาจจะเป็นอุทาหรณ์สำหรับหลายๆท่านพักสักครู่ครับ
ครับ